เรื่องที่ว่านั้นฮือฮาแล้วเรื่องนี้ก็ฮือฮาไม่แพ้กันเพราะว่าเป็นเรื่องราวของคนโชคดีเขาไปขอพรจากต้นตะเคียนค่ะคุณผู้ชมและเขาก็โชคดีได้รับรางวัลจากการขอโชคด้วยสุดท้ายเขานำอะไรใหญ่ๆสีทองมาถวายคุณผู้ชมคะไปดูกันหน่อย
ครับ
ไปที่วัดใหม่โพธิสัตว์ที่จังหวัดนครราชสีมาค่ะ
นี่ ครับ
วัดแห่งนี้นะมีตะเคียน2ต้นด้วยกัน
โอ้
ชาวบ้านนะเขาร่ำลือว่าศักดิ์สิทธิ์มากๆนะมีคนมาขอโชคขอลาภขอรางวัลจากตะเคียน2ต้นนี้แล้วหลายครั้งถูกรางวัลมาหลายงวดเรื่องนี้ต้องเตือนไว้ก่อนว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคุณผู้ชม
ครับ
แล้วก็ไม่ใช่ทุกคนที่ขอแล้วจะโชคดีแต่เราก็ไปสอบถามข้อมูลจากนางมะลิวิมลกลางอายุ61ปีเป็นชาวบ้านในพื้นที่
เขาจะเอามาไหวเขาก็มาทาไว้
คุณป้าวิมลเล่าให้ทีมข่าวฟังบอกว่า
อันยาว
ก่อนหน้านี้นะชาวบ้านได้พบตะเคียน 2 ต้นเนี้ย
เดี๋ยวอันนี้เขาเอามาทีหลังสอง
คือต้นแรกยาว10เมตรต้นที่2ยาวประมาณสัก4เมตรพอขุดพบได้ปุ๊บก็นำมาไว้ที่วัดแห่งนี้ชาวบ้านรู้ข่าวก็แวะเวียนมากราบไหว้เหมือนเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจเหมือนเป็นที่ขอพรอีกอย่างหนึ่งในวัด นะคะแล้วล่าสุดนะเรื่องก็ฮือฮาไปกว่าเดิมอีกเพราะมีคนที่เคยมาขอโชคแล้วก็ได้โชคตามที่ขอจริงๆ
ค่ะ
เขาทำอะไรต่อจากนั้นเขานำเนี่ยค่ะคุณผู้ชมอยากให้ดูนอกจากชุดไทยที่เห็นนี้แล้วนะคะ
วางเดี๋ยวก็ยัง
นอกจากผ้าสามสีนอกจากเครื่องเส้นไหว้ต่างๆแล้วนี่ค่ะคานสีทองเนี่ยค่ะ
คานสีทอง
ท่อนเหล็กใหญ่ๆนี่แหละคุณผู้ชมเอามาถวายให้กับแม่ตะเคียนเขาบอกเป็นการแก้บน พอมาถวายแล้วอุ้ยหลายคนก็ฮือฮาเนาะมันแบบใหญ่มากๆจริงๆอะนะคะแล้วมันก็ทำให้ต้นตะเคียนวางไว้สวยงามด้วย
อืม
ไม่แค่มาถวายเท่านั้นนะยังมาส่องที่ผิวของต้นตะเคียนคู่อีก
นี่ เอา
ก็หวังไงว่ารอบนี้ได้คานทองมาแล้วรอบหน้าจะเป็นอะไรเผื่อโชคดีอีกก็จะได้มาถวายให้อีกนะคะ
โอ้โห พานทองว่ามาแล้ว
จ้า
ต่อไปหลังคาสีทองเลยไหม
ก็ไม่แน่
จะได้แบบคุมสวยๆเลย
ใช่ไหมหรืออาจจะเป็นผนังอาคารติดองค์ติดแอร์อะไรต่อไปแต่ทั้งหมดทั้งมวลดิฉันก็เชื่อว่าเป็นจิตศรัทธาของคนที่เขาโชคดี
เออ เนาะ
ใช่
อยากจะทำนุบำรุงบูรณะปฏิสังขรณ์อะไรให้ดูดีไป
อา จริงๆคานทองมาถวายเจ้าแม่ดีนะแต่ไม่ต้องมาที่ดิฉันนะคะ
ค่ะ
ก็นี่เขาก็คานเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
อ๋อเหรอคะ
นี่คานเขาเนี่ยปลวกกิน
จะเปลี่ยนเป็นคานทองแล้วเหมือนกันค่ะ
จนแบบ เป็นคานไม้จะพังอยู่แล้วจะ
ค่ะ
ค่ะ
เปลี่ยนเป็นคานทองเหรอ
ใช่ค่ะแต่ยังไม่อยากเปลี่ยนค่ะ
ยังนะยังนะ
ค่ะเออ
ค่ะ
สนุก อยู่คนนั้นนะ <laughs> เอาคุณผู้